วันนี้เราจะมาแข่งชิง เงินรางวัลหนึ่งแสนบาท กันนะครับผมโอ เค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า อ่ะ เริ่มเกมเลย สาม สอง หนึ่ง ไป เริ่มมาก็ตกเลยนะ นี่นี่อีกหนึ่งคนนี่ก็อีกหนึ่งคนเออ ไปแล้ว นี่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 โอ้ตกลงไปอีกหนึ่งคนแล้ว นี่โอ้ไปก่อน อุ้ยสู้ชีวิตมากเลยทุกคน อุ้ยอุ้ย โอ้ไปก่อนตกไปแล้วตกไปแล้วอ่ะตกไปแล้วโอ้โอ้โอ้นี่อีกหนึ่งคนนี่อีกหนึ่งคน เนี่ย โอ้ my god อุ้ย อืม โอ้ อย่ามีข้อสรุปเสียอีก อุ้ย พอยังเหลือเยอะอยู่เลย มาดูกันโอ้โห โอ้โห อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห ตกไปแล้ว ตกไปแล้วแหละ เกมนี้น่าจะง่ายนะ ตก ทุกคนดู นั่น ได้จริงๆ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเสียงเสียง เสียงเปิดประตูเหลือปิดประตูมาจากไหน โอ้โห เด้ยโอ้โห ฝนก็ตกลงไปดีๆเหมือนกัน จะครบยี่สิบสี่ชั่วโมงไปเนี่ย โอ้ โอ้ ไม่มี อย่าบอกนะว่าเป็นอีกอะ อย่าบอกนะว่าเป็นอีกอะ โอ้ตกไปแล้ว ที่อยู่หูยสุดยอดไปเลย โอ้ ตกไปอีกคนอีกแล้วโอ้โอ้โอ้ โอ้ ประตูยังเปิดอยู่เลยล่ะ อ่ะบาย อย่าแยกเปิดดิ นี่ก็ออกไปได้แล้ว โอ้ โอ้ เดี๋ยวเราจะติดตาม อี พี หน้าอีกนะ เดี๋ยวเราติดตาม อี พี E E พี หน้าอีกอะ โอเค นี่ เดี๋ยวเราจะติดตามนะครับ นั่นก็คือ อี พี สองนั่นเองนะ นี่โอ้โห เฮ้ เฮ้ซาดาที่มันอู้หล่นลงไปแล้วกลายเป็น เนื้อหมูย่างไก่ย่าง เห็ดย่าง เออ เอลวันเอลวันเอลวัน โอ้เออเออ โอกาสเขาจะโชว์เทพซะหน่อยตกลงไปเลย เออตกไปแล้ว เหลือประมาณนี้อะ ตอนแรกยังเต็มอยู่เลย ดาเนี่ยตกลงไปตายหมดแล้วมั้ง อู้ อู้ ไปก่อน อู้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  เอ้ย โอ้โห เอ้ย นี่ นี่ เออหล่นลงไปแล้วหล่นลงไปแล้วตัวเล็กตัวจิ๋ว ถ้าถ้าทั้ง ทั้งตะเกียบทรงกระบอก ดูสิ อืม เยี่ยม อือ เราสร้างด่านเราสร้างผ่านด่านได้ดีเราสร้างด่านได้ดีจริงๆเลย จริงๆเลยเหลืออยู่ประมาณไหนแล้วเนี่ยเหลืออยู่แค่นี้แล้วเหลืออยู่แค่นี้แล้ว ประตูผีสิงหรือไงเนี่ยเปิดปิดเองได้เนี่ยไอ้นี่ก็ไปได้แล้ว <coughs> นี่ อุ้ย ทำไมแขนติดกัน คำตัดคำตัด อี โอ้ โอ้มีคนตกลงไปแล้ว มีคนตกไปแล้วหรือ เออ ใบบริบูรณ์อู้หู มีคนตกลงไปแล้ว ว้าว สวย สวย สวยสุ สวยสวยอ่ะเอ้ยเอ้ยสวยสวยอ่ะเออ เออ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 เอ้ย เออ แค่จะเปิดประตูเล่นซะไรเออ สุดท้ายก็ตกลงไป ตับตามสนองเลย โอ้โอ้ตกลงไปพร้อมกัน เฮ้ย ตกลงไปพร้อมกันเลย เหลืออยู่ โอ้ เกือบนับได้แล้วนะเนี่ย หนึ่งสอง เหลืออยู่ประมาณนี้แล้ว ตอนแรกเต็มอยู่เลย เหลือแค่นี้แล้ว เหลือแค่นี้แล้ว ก็จะเป็นผู้รอด โอ้โอ้ต่อหน้าต่อตาเราเลย มองไหล เลย จำไว้ โอ้ จะหมด นี่ อู้ เออ อุ้ยตกไปตายแน่เลยทะลุโลกเลย ตกไปก็ตายอีกสิ เอออย่ามาตรงนี้ หนูตกนะไม่เชื่อนะ อย่า มาเกิน ยิ่งยิ่งอันตรายอยู่ เอฟเฟกต์ อันนี้ผมทำเอฟเฟกต์ไม่เป็นเลย จีบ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  ขนมจีบซาลาเปา ขนมจีบ ทรงกระบอก ยื ได้ตะกี้สึก โอ้ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ โอเค เฮ้ย โอเค ใกล้จะเช้าแล้ว ใกล้จะเช้าแล้วฮะ ให้ ให้มาเจอ ด้วย ตาย ตายคู่ตายคู่ นี่อืออืออือ สูดสูด คุยอากาศเดือดสัก เกิดเดือดสัก เกิดเกิดเดือดสักโอ้ อู อีโกเซ ครบยี่สิบสี่ชั่วโมง ครบยี่สิบสี่อย่างเป็นครบยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างเป็นทางการแล้วครับ เหลือกี่คน นับได้แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าเหลือห้าคนเอง ไม่ถึงสิบคนแล้ว เหลือห้าคนไม่ถึงสิบคนแล้วฮะ โอ้เหลืออีกสี่คน เหลืออีกสี่ เฮ้ย เหลืออีกสี่คนโยมสมเหลอ อือ เหลืออีกสี่คนฮะ เหลืออีกสี่คนเท่านั้น เหลืออีกสี่คน โอ้เหลืออีกสามคน โอ้ my god เอ้ยเลย เหลืออีกสองคน มันลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ใครจะเป็นผู้ชนะอีกสองคนเท่านั้นอีกสองคนเท่านั้น ถ้าตายคู่นี่คือแบบ ถ้าตายคู่คือแบบ ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย ฮือเกือบแล้ว เกือบแล้วฮะ ฮือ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  เฮ้ย อย่าตายคู่นะ ถ้าตายคู่นี่เราเปิดโปรเลยนะ ถ้าตายคู่เดี๋ยวเราจะเสกมาอีก สี่คน ถ้าไม่ ด้วยกัน โอ้โอ้ เวลากอแล้ว เวลากอแล้วฮะเวลากอแล้วเมื่อกี้เวลากอแล้ว โอ้ เย่ คนนี้เป็นคนสุดท้ายนะ นี่ ยินดีด้วยครับคนสุดท้ายที่รอดชีวิตไป ได้เงินรางวัลหนึ่งล้านบาทด้วยกันนะโอเคเป็นกำลังใจให้ ชาวบ้านคนนี้หน่อยนะโอเค เดี๋ยวนี่แล้วกัน โอเค ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย